Value Game Exchange จ่ายค่าแผ่นเกมใหม่ด้วยเกมเก่า หมดปัญหาเกมราคาแพงที่ vaaluu dot com พิเศษสำหรับสมาชิกที่มี ห้าสิบ coin ขึ้นไป รับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในการ EVA กินโชว์อีกแล้วนะแต่วันนี้ผมไม่ได้กินของในเซเว่น นะฮะวันนี้ผมกินสิ่งนี้ครับสิ่งที่อยู่ใน KFC นะครับสิ่งที่อยู่ใน KFC นั่นคืออะไร อ่านี่อะไรวะเนี่ย อ่า รู้สึกว่า มันจะคือไก่เขย่านะฮะ เออเขาเรียกว่าอะไรไอ shake shake wing wing นะ Shake it wing นะครับผมของ KFC นะครับมาใหม่นะผมอยากกินเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีซอสเผ็ด This is a ซอสเผ็ดนะครับ ใช่ผิดซอสมั้วะ ดูดิอ่าถูกต้องถูกต้องนะฮะถูกต้องแล้วนะฮะ Shake it wing นะครับ แล้วมีซอสเผ็ด นี่ซอสเผ็ดของ KFC นะครับ นะฮะเรามาดูกันนี่ครับแล้วก็กินก็ต้องเขย่าใช่ไหมเขาบอกว่าหนึ่ง เทซอสแล้วปิดฝาให้แน่น สองเขย่าสามโรยท็อปปิ้งโอเคนะนะเราลองกันดีกว่าขั้นแรกครับผมเปิดแรก This is a chicken ตามด้วย ซอสพริกนะครับ อือหือ แชร์ดาว อ่ะเจอแล้วฉีก เทซอสลงมาไอ้เหี้ย ฉีกไม่โดน What the fuck โอ้โหกลิ่นเผ็ดออกมาเลยฮะ จังหวะนี้ ในนี้จะมีพวกน่องเล็กครับหรือว่าพวกวิงนะฮะปกปีกบนนะครับ กลิ่นนี่เผ็ดออกมาเลย อืม โอ้โห โอ้โหเผ็ดว่ะเฮ้ยลองชิมดูแล้วฮะ จากการลองชิมดู มา ทำการ นี่ครับตอนเขย่าต้องดูสังเกตดีๆนะฮะเราต้องปิดรูด้วยนะฮะถ้าเกิดเราเผลอไปเขย่าแบบว่าเปิดรูทิ้งไว้เนี่ยรับรองกระชอกแน่นอนนะฮะ อ่าเออต้องทำการปิดรูอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดเราต้องเขย่าอย่าเพิ่งไปแบบว่าเปิดต้องดูดีๆนะฮะ คนบางคนบอกเฮ้ยเขย่าปุ๊บหูแม่งไก่พุ่งออกมาอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ปิดให้แน่น ทำการเช็ค เขย่าเซียมซีครับ นะเขย่าเซียมซี ปัตตปะตาปะตาปะเทเยอะอะไรปะตะเปปะตะปะตะตะปะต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 ะ นะเรามาดูกันว่า ตอนนี้ไก่เริ่มที่จะ ถึงแล้วนะฮะเครื่องถึงแล้วแต่ยังไม่พอใจ เขย่าต่อไปจุกรูนะฮะ สังเกตดีโอเคปิดรูพร้อมเขย่าต่อ เฮ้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  มาดูต่อครับโอเคให้ได้แล้วพอแล้วนะฮะ โอ้ยหลุด เห็นไหมฮะถ้าเกิดเราเผลอไม่ปิดรูเนี่ย น้ำจิ้มน้ำซอสอะไรต่างๆก็จะกระเด็นออกมาฮะเพราะฉะนั้นเราปิดรูถูกแล้ว โอเคฮะท็อปปิ้งจะมีทั้งหมดสองอย่างนะฮะท็อปปิ้งของของ KFC เขาจะให้มา ผงปรุงรส chilli เผ็ดอีกแล้วนะ แล้วก็ crispy topping ข้าวอบกรอบนะครับ มา มาทำการโรย นะทำการโรยข้าวโพดอบนะข้าวอบไม่ใช่ข้าวโพดอบ นะ จะมีไก่ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ ลืมดู หนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้นนะครับไก่ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ นะ ห้า ทำการโรยโอ้ อืม จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ใส่ผงชิลลี่เข้าไปอีกนะฮะ มึงแค่น้ำเผ็ดไม่พอใช่ไหม แล้วผงชิลลี่โหกลิ่น กลิ่นออกมาเลย กลิ่นคล้ายๆผงรสดีนะฮะ กลิ่นคล้ายๆรสดีเลย นะฮะอือหือ เสร็จแล้วเพื่อความที่เข้ากัน ขอทำการปิดและเช็ครอบหนึ่ง นะครับ ดูสังเกตดีว่าปิดครบไหมโอเคปิดแล้วนะ อืม นะฮะ กลิ่นกลิ่นออกแล้วฮะกลิ่นดีนะกลิ่นมาแล้ว กลิ่นมาแล้ว กลิ่นมา อืม แช่ โอเคก็จะมี ข้าวโพดอบนะไอ้ข้าวอบนะผสมกับ เอ่อท็อปปิ้งไอ้ chilli ดำๆนิดนึงนะฮะ โอเคเรามาชิมกันดีกว่าถึงเวลาชิมแล้วนะฮะ ก็ผมมีส้อมหนึ่งอันของ KFC นะฮะ มา ออเดอร์สักหนึ่งชิ้น จะเผ็ดขนาดไหนวะ อืม สุดยอด สำหรับผมมันไม่เผ็ดมากเว้ยแต่สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเนี่ยผมไม่ทราบ นะแต่สำหรับผมคือว่า มันเฉยๆนะมันจะมีรสเผ็ด มันไม่เหมือนเผ็ดไทยเว้ยมันเหมือนเผ็ด เผ็ดเกาหลีเผ็ดญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแบบเผ็ดฮอตๆนะมันไม่ได้เผ็ดแสบร้อนนะครับ อย่าลืมนะฮะเราต้องกินข้าวอบด้วยนะฮะ เพราะว่าอะไรมันกรอบ เพิ่มความกรอบให้ไก่นะฮะเหมือนเรากัดทั้งกรอบกรอบกรอบเลยทีเดียวนะฮะ เนื้อไก่ก็นุ่มนะฮะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะฮะไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะฮะปีกบนวิงนะ ราคาเก้าสิบเก้าบาท นะ เก้าสิบเก้าบาทนี่ มีห้าชิ้น กินเปล่าๆก็ได้ กินกับข้าวก็ดีนะฮะ หมดไปหนึ่งชิ้นนะครับ อืม โอเค มันก็จะเลอะๆหน่อยนะเพราะว่าหนึ่งมันมีซอสข้างใน เพราะฉะนั้นกินต้องระวังแนะนำว่าให้มีกระดาษทิชชู่เอาไว้หรือว่า มีผ้าเอาไว้นะเพราะว่าพึ่งคือว่า เผื่อเราพลาดนะ เราพลาดเห็นไหมมีปุ่มให้กดแล้วให้เลื่อนใช่ไหมถ้าเกิดเราพลาดแบบว่าลืมปิดฝาเนี่ยรับรองคุณเลอะแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อห้ามเลยข้อข้อกันลืมเลยคือหนึ่งคุณต้องอย่าลืม ที่จะปิดฝารูตรงนี้นะฮะถ้าคุณไม่ลืมปิดก็ จี จี นะเขย่าทีกระชอกเลยทีเดียว นะฮะ เป็นนั่งเขย่าที่ร้านหรือนั่งเขย่าที่บ้านก็แล้วแต่คุณนะฮะ ถ้าเกิดเขย่าที่ร้านก็ดีหน่อยนะถ้าเกิดถ้าเกิดกระชอกก็เอาที่ร้านนะฮะกระดาษทิชชู่ที่โชว์ นะฮะถ้าเกิดที่บ้านก็ จี จี อ่า โหแต่ว่าเฮ้ยมันซอสเยอะว่ะผมรู้รู้สึกว่าผมจะพลาดนะผมไม่น่าที่จะเขย่าในรอบสุดท้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอบเนี่ยเขาอบมันตกไปข้างล่างนะเนี่ยมันตกไปข้างล่างหมดเลยนะถ้าเกิดผมไม่เขย่าข้าวอบก็คงจะแปะแปะตามไก่นะ มากกว่านี้นะฮะ ผมก็เลยต้องเอาช้อนหรือส้อมเนี่ยทำการจ้วงขึ้นมาจ้วงขึ้นมาทาที่ไก่นะโอเคผมจะลองกินอีกชิ้นหนึ่งดู ชิ้นนี้โคตรใหญ่นะฮะดูว้าว this is a chicken อือหือ หอมพริกนะหอมความเผ็ด มันหอมนะเว้ยมันออกหอมนะฮะ ไม่เผ็ดมาก มีความกรอบของอกข้าวอบนะฮะ อืม อืม เด็ด อันนี้เด็ด สำหรับคนที่ชอบกิน kfc เมนูนี้ผมแนะนำ อร่อย อืม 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 ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินตรงหัวเอเขาเรียกว่า ตรงข้อไก่นะ มันสามารถกินได้ ผมรูดแม่งหมดเลยนะครับ อืม โอเค เหลืออีกสามชิ้น แล้วผมขออนุญาตไปกินหลังไมค์เองแล้วกันนะ ก็มารีวิวรสชาติและการวิธีการทำ อร่อย โดนใจคนไทยแน่นอน โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ มีอะไรมารีวิว มีอะไรกันมากินโชว์ บ๊ายบายครับ